อืมมีโค้กไม่มีน้ำตาลไหมอะคะ โอเค งั้นเอาไม่มีน้ำตาลสองแก้วค่ะ
สองแก้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่ง โอเคโอปาเอาอะไร
อ่าข้าวต้มกุ้งหนึ่ง
ข้าวต้มกุ้งหนึ่ง เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเคลาน่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อ S&P กันและอย่างที่รู้กันว่าวันนี้เป็น Birthday Vlog ตามชื่อคลิปนั่นแหละ ก็ตอนนี้เรากลับมาบ้านกันค่ะ แล้วก็เมื่อกี้สั่งอาหารกันไปก็อย่างที่เห็น ก็ตอนนี้อาหารมาถึงแล้วก็จะเป็นในส่วนของอืมสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะแล้วก็ตัว โอเคค่ะอืมตอนนี้มะปางเขากำลังทำหน้าเก๊กชมวิวอยู่ โอเค มันใส่หน้าแล้ว อ่า งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนเราทานเสร็จเลย
แป๊บนึงอย่าถ่าย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มันจะไปซื้อคอนแทคเลนส์กัน ตอนแรกว่าจะซื้อที่วัตสันเลย แต่ว่ามันมีแต่คอนใสไม่ใช่ดิเป็นคอนแทคเลนส์สี แต่ว่าสีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ร้านไม่สวยด้วย ก็เลยเดี๋ยวไปซื้อกันที่ร้านประจำกันค่ะ เอ่อตรงสวนแถวแถวสวนกุหลาบ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็ซื้อเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนถึงบ้านเลยนะคะ ไปซื้อคอนแทคเลนส์ก็รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านกันแล้ว ความจริงถึงมานานแล้วแหละ แต่ว่าลืมถ่ายก็เลย <laughs> เอ้ยมาเปิดตอนนี้ตอนที่เพื่อนกลับไปแล้ว เราเพิ่งนึกออก ก็แต่งหน้าอะไรกันไปเกือบเสร็จแล้วเหลือทาปากอย่างเดียวก็เสร็จ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะไป เที่ยวกับเน่กันต่อ ก็เน่จากคลิปแมววิเชียรมาศนั่นแหละ นั่นแหละก็มีแค่นี้แหละ อ๋อแล้วก็ไอเดี๋ยวเราจะไปกันที่สกายวอล์กตรงแถวๆสะพานพุทธกันนะคะ พอดีว่านัดเจอกันไว้ที่นั่น แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยาวราชกันต่อ ก็นั่นแหละ อัปเดตมีแค่นี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนถึงที่นัดกับเน่เลย โอเค Say hi
ไปต่อปะ
ได้ ไปไหน
เดินไปอ่ะ
โอเค
ยังถ่ายไม่จบเลย
นี่ไง ตามติดชีวิตเน่ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณพรณพัฒน์
ไปเยาวราช
ไปทำอะไรคะ
เออ ไม่รู้ค่ะ ก็ตามใจเจ้าของวันเกิดนี่แหละค่ะ
อุ๊ยลืมไปเลยว่าวันนี้วันเกิดนางฟ้าแบบเรา อุ๊ยตอนนี้เราลงจากเอ่อสะพานมา ประมาณนึงแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อตอนนี้อยู่กันที่ตัว Chinatown แล้ว ซึ่งก็นั่นแหละ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปหาร้านข้าวร้านขนมอะไรแบบนี้กินกัน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกันเลย โอเค ก็นั่นแหละค่ะ ขอตัวไปหาร้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่ง มาขอตังค์เปิดกระเป๋า
ไม่แหละ ดูก่อนดีว่ามีตังค์
โอเคค่ะ อันนี้สั่งแคนตาลูป อู้
สีเขียวนี่คืออะไร
แตงไทย
อะไรนะคะ
แตงไทย
I don't know.
แตงไทยเมลอน
อ๋ออ๋อ ภาษาจีน
ขออีก ขอไม้อีก มึงเอาปะ
ไม่เอาไม่เอากินไม่เป็นไม่เคยกิน
เออเขากินมาแล้ว
<laughs> โอเค ไอชาเขียวกุหลาบก็คือชาเขียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นใบมะใบชา อ่า
เยอะมาก
งั้นเอาชาหอมหมื่นลี้อัญชันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เอาอะไรครับ
อืมงั้นเอาดู
อันนี้โอนจ่ายได้ไหมคะหรือเงินสด
ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้
อะไรครับ มีหน้านี้ด้วยนะ
อืม งั้นเอาเป็นชาไทยหลงโถ
ค่ะ ทั้งหมดก็สั่งอะไรไปบ้างนะ
ก็สั่ง
เส้นมงคล
อ๋อ แล้วก็
เส้นมงคลแล้วก็หอมมะลิอัญชัน
ค่ะ
แล้วก็ชาไทย
ค่ะ ไอตัววาเลนไทน์เค้กยังมีอยู่ไหมอ่ะ
ช็อกโกแลตนี่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่ง
โอเค
โอเค ขอเก็บเมนูไว้ก่อนนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหลงถั่วเยาวราชแล้วนะคะ เราก็อย่างที่เห็นว่าเราสั่งไปก็น้ำสองแล้วก็ตัวเซตหนึ่งเซตเป็นเซตมงคล ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วค่ะ ก็จะเป็นนี่ อันนี้เป็นตัวไอหอมหมื่นลี้ที่เป็นชาชัน แล้วอันนั้นเป็น น้ำอะไรคะ
น้ำชาไทย
ชาไทย แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นตัวเซตมงคล ก็ไม่ชัวร์ว่าอัดตอนที่เขาอธิบายไปไหมก็จะเป็นตัวเค้กส้ม แล้วก็หมั่นโถ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งใช่ไหมหรือกุ้งทอดอะไรพวกนั้น something ประมาณนั้น
รีวิวเซตนี้คืออร่อยทุกอย่าง สิบ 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 แนะนำให้สั่ง อร่อยสุดคือเค้กส้มกับตัวเกี๊ยว อันนี้เยี่ยมมาก
ก็นั่นแหละค่ะ ก็ที่สั่งไปก็จะมีแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ First time กับชาค่ะ มันต้องสั่งแบบนี้ปะเนี่ย
แล้วแต่มึงเลย
เฮ้ยกลิ่นหอมนะ กลิ่นมันหอมใช่ไหม
อร่อยปะ
รีวิวแบบสั้นๆเลยก็คือ ชาหอมสมชื่อชาหอมหมื่นลี้ ถ้าใครอินชาแนะนำให้จัด น่าจะชอบ แต่ถ้าใครไม่ได้อินหรือไม่ได้กินบ่อย คิดว่าสั่งเมนูอื่นน่าจะดีกว่า
Not bad.
อึบเอ่ย ทุกคนปกติมากินแบบนี้เหรอ โอเค กลับมาที่เค้กส้มของเราต่อดีกว่า อันนี้อร่อย Angie เอก recommend ครับผม แต่ มือเดียวแล้วมันตัดยากจัง อุ๊ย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  โอเคค่ะ ตอนนี้เรากินเสร็จกันแล้ว ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วงั้นก็ขอปิดคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย